<laughs> จะพากันไป market นะ ไปเซเว่นตุรกี <laughs> มาลูกมา มาทางนี้รถ ไป ไปลูกไป ไป ว้ายยิ้มแห้งเลย ไป เจ้าของ market นะเนี่ย เห็นมันอยู่ใน market หลายรอบแล้ว วันนี้ไม่เข้าทำงานไง ฮะ เออ เดี๋ยวเขาหักเงินเดือนเราเองอะ ไป ได้ไป แล้ว bim เซเว่นตุรกีของเรา ระวังลูกระวัง วิ่งตามนะเนี่ย แต่หืมแยกเขี้ยวใส่ชะ ถึงแล้ว ลูกสาวฉัน แก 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 มีเวลาเปิดปิด แท้ๆรถเข็นไหมคะ ป้ามา ส้มเพิ่งออกมาเขียวอือเลย ดูสับปะรด เหี่ยวใช่ซื้อไปลูกนึง กินไม่ได้เลย แตงบ้านเรามีไหมลูก โพเชต ไม่ต้องเอาส้มมันเหี่ยว มันเหี่ยวแล้ว มาลูกมา มาเร็ว ขนมก็เนี่ย ประมาณนี้แหละ ทำอะไร Bu ne? อือฮึ อือฮึ Bu kim? Abi. Abi abla bu da. Abla. อือฮึ Bu kitap. ก็ตา ไปลูกไป อันนี้น่ารักมากเลยนะ มันมี แท้แต่ มีนี่โผล่มาด้วย <laughs> ซื้อไปให้ด้าแล้วเล่มหนึ่งเนี่ย ไอ้ที่เป็นเนี่ย มีเสียงด้วย เล่มละ150นี่เหลืออยู่เชสเตอร์อันเดียวแล้วมั้ง มีฉันไม่ค่อยให้ซื้อไก่ที่นี่นะคะ นางก็แบบว่า มันไม่ดี เออ ไก่ที่นี่มันไม่ดี แล้วทำไมมันเป็นอย่าง นี่นะ 7/10 อันนี้ก็เป็นตู้แช่แข็งนะ ก็ไม่มีอะไรหรอกประมาณนี้แหละ เซเว่นตุรกีเรา เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละตรงนี้ อันนี้จะเป็นพวก ทำขนม เค้ก ประมาณนี้ ไอติมแป้งนม น้ำมัน ไอ้ด้าแม่อยู่นี่นะลูก อ่ะข้าวสาร ที่นี่มันมีข้าวสารหอมมะลิ เนี่ยข้าวไทย กิโลละ62 เท เนี่ย มีข้าว อินเดียด้วยข้าวเม็ดยาวๆ ก็มีมักกะโรนี เส้นสปาเกตตี้แล้วก็มีแมว และลิง แต๊ะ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  Bu yak zeytinyağı ยาก นี่ก็เป็นไส้กรอก <coughs> ชีสลดราคานะเนี่ย จาก159เหลือ142 ยอกยอกยอก Gel bebek มาการอง ไม่มีอันนั่นอะ อะไร Yumurta nerede yumurta หนูจะขึ้นเหรอ เหลือแพ็คเดียว อะ Yumurta นั่น หนูอย่าเตะไข่นะลูก เอาอะไร มีนะที่บ้านอ่ะ ช็อกโกแลตนี่ได้ไม่กินหรอกเดี๋ยวนี้เดียว ของมันยังไม่เข้ามาไงมันก็เลยของมันก็เลยน้อย อ่ะบุเซนี่ พวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด นอกจากนั้นมันก็จะมี กระปุกน้อย <laughs> มีเนี่ย เขาเรียกอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของเขาหล่นเราก็ต้องเอาเก็บ มันจะมีพวกเครื่องครัวเล็กๆน้อยๆถ้วยจานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แหละ พวกผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาด